วันนี้นะครับเรามากับเจ้า Classic 650 นะครับ รูปแบบของเครื่องยนต์เลยจะเป็น Parallel Twin นะครับ 2 สูบ 648 ซีซี แรงบิดนะครับที่มาในรอบต่ำและรอบกลาง ช่วยทำให้การเร่งแซงเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางและการขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัวนะครับ เกียร์เป็นแบบ 6 speed นะครับ และมี slipper clutch มาให้ในตัวเลย ช่วยป้องกันล้อลื่นไถลในจังหวะที่เราจำเป็นต้อง change เกียร์ลงมากระทันหันนะครับ แม้ว่าด้วยรูปทรงของ Classic 650 ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วนะครับ แต่สามารถทำความเร็วยืนพื้นสบายๆ ได้ที่ 120-130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ top speed วันนี้ที่ผมขี่มาอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อถนนเมืองไทยมากๆเลยครับ
และคลาสสิกทุกสีเลยนะคะ มาพร้อมกับซี่ลวดหมดเลยนะคะ ล้อหน้า 19 ล้อหลัง 18 นะคะสำหรับตัวจูนนะคะ วันนี้ที่ขี่มาเนาะคลาสสิก 650 น้ำหนักอยู่ที่ 243 กิโลกรัมนะคะ ส่วนตัวก็คิดว่าน้ำหนักไม่ได้เป็นปัญหานะคะ
สำหรับท่านั่งการขับขี่เจ้า Classic 650 นะครับ จะได้อารมณ์เหมือนคลาสสิก 500 ในตำนานนะครับ อย่างที่พี่ๆคุ้นเคยกันอยู่ก็คือเป็นท่านั่งหลังตรงคลาสสิก 650 คันนี้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะ up CC หรือมือตึงนะครับ ที่ขี่เก่งแล้วมีประสบการณ์ขับขี่ขั้นสูงแล้วนะครับ ก็สามารถขับขี่เจ้าคันนี้ได้อย่างแบบว่า slow life มากๆสำหรับใครที่อยากใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ และอยากจะเดินทางด้วยกับรถคลาสสิกนะครับ แนะนำเลยคลาสสิก 650 คันนี้นะครับ ตอบโจทย์
คลาสสิก 650 ของเรานะคะ ก็มีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ ราคาก็น่ารักมากๆ บอกเลยว่ากล้าการันตีเลยว่าสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะคะ
และสำหรับพี่ๆที่สนใจเจ้าคลาสสิก 650 คันนี้นะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับขี่ได้และมาสัมผัสตัวจริงได้ที่ศูนย์ Royal Enfield ดอนเมืองนะครับ แล้วเจอกันนะครับที่วิภาวดี 80/1 ครับผม